นักเรียนทราบหรือไม่ว่าฟังก์ชันกำลังสองคืออะไร ฟังก์ชันกำลังสองคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b c เป็นค่าคงตัวและ a ไม่เท่ากับศูนย์ วันนี้นักเรียนจะได้ศึกษาเกี่ยวกับฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ดังนี้ หนึ่ง ลักษณะกราฟของฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ สอง การเขียนกราฟของฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ ลักษณะของกราฟของฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ กรณี a มากกว่าศูนย์ จุดต่ำสุด แกนสมมาตร จุดตัดแกน x จุดตัดแกน y จะเห็นว่ากราฟมีลักษณะเป็นเส้นโค้งเปิดขึ้นด้านบน เรียกกราฟในลักษณะนี้ว่าพาราโบลาหงาย กรณี a น้อยกว่าศูนย์ จุดสูงสุด แกนสมมาตร จุดตัดแกน x จุดตัดแกน y จะเห็นว่ากราฟมีลักษณะเป็นเส้นโค้งเปิดลงด้านล่าง เรียกกราฟในลักษณะนี้ว่าพาราโบลาคว่ำ การเขียนกราฟของฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าการเขียนกราฟของฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์มีขั้นตอนอย่างไร นักเรียนจะได้ศึกษาขั้นตอนการเขียนกราฟของฟังก์ชันที่อยู่ในรูป y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์จากตัวอย่างต่อไปนี้ ขั้นตอนการเขียนกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ แปด เอ็กซ์ บวก เจ็ด เป็นดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง เขียนฟังก์ชัน y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ แปด เอ็กซ์ บวก เจ็ด ให้อยู่ในรูป y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k โดยวิธีทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้เป็น y เท่ากับ สอง คูณกับ x ลบ สอง ทั้งหมดกำลังสองลบ หนึ่ง ขั้นที่สอง เทียบฟังก์ชัน y เท่ากับสองคูณกับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่งกับฟังก์ชัน y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k จะได้ a เท่ากับสอง h เท่ากับสอง และ k เท่ากับลบหนึ่ง ขั้นที่สาม พิจารณาว่ากราฟของฟังก์ชันเป็นพาราโบลาหงายหรือพาราโบลาคว่ำ โดยดูจากค่า a เนื่องจาก a มากกว่าศูนย์ กราฟของฟังก์ชันจึงมีลักษณะเป็นพาราโบลาหงาย ขั้นที่สี่ หาจุดต่ำสุดของกราฟของฟังก์ชัน จากฟังก์ชัน y เท่ากับสองคูณกับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่ง มี h เท่ากับสอง และ k เท่ากับลบหนึ่ง จะได้จุดสองลบหนึ่งเป็นจุดต่ำสุดของกราฟของฟังก์ชัน ขั้นที่ห้า หาแกนสมมาตรของกราฟของฟังก์ชัน จากฟังก์ชัน y เท่ากับสองคูณกับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่ง มี h เท่ากับสอง จะได้เส้นตรง x เท่ากับสองเป็นแกนสมมาตร ขั้นที่หก แทนค่า x มากกว่าสอง ซึ่งเป็นค่า x ที่อยู่ข้างเดียวกันของแกนสมมาตรในฟังก์ชัน y เท่ากับสองคูณกับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่ง เพื่อหาค่า y ได้ดังตารางต่อไปนี้ ขั้นที่เจ็ด เขียนกราฟของจุดที่ได้จากขั้นที่หก ขั้นที่แปด เขียนภาพที่ได้จากการสะท้อนกราฟของจุดในขั้นที่เจ็ด โดยมีเส้นตรง x เท่ากับสอง เป็นเส้นสะท้อน ขั้นที่เก้า ลากเส้นโค้งเชื่อมจุดทุกจุดในขั้นที่เจ็ดและขั้นที่แปด และจุดต่ำสุดของกราฟ ซึ่งเป็นจุดที่เรียงตามแนวเส้นโค้งพาราโบลาหงาย จะได้กราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ สอง x กำลังสอง ลบ แปด x บวก เจ็ด สำหรับการเขียนกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ ax กำลังสอง บวก bx บวก c เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์ ในกรณีที่ a น้อยกว่าศูนย์ จะมีวิธีเขียนที่คล้ายกัน นักเรียนลองไปฝึกเขียนกันได้นะครับ